เรื่องของทนายตั้มและภรรยาที่ถูกจับกุมเนี่ยอย่างที่บอกว่าศาลตั้งต้นถ้าต้องย้อนกลับไปก็คือเรื่องของมาดามอ้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วทางทนายของมาดามอ้อยเองก็บอกมาบอกเหมือนกันยืนยันบอกว่าหลังจากที่มีการสืบสวนสอบสวนกันไปสี่วันสี่ครั้งใช่ไหมคะแล้วสืบเค้นกันอย่างหนักหน่วงหลายชั่วโมงเนี่ยถามว่าพอทนายตั้มถูกจับพร้อมภรรยาแล้วจะยอมไหม
อืม ค่ะ อืม
ก็เดินหน้าต่อไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้นนะคะทางด้านของสื่อสังคมออนไลน์หลายๆคนก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยทนายตั้มถูกจับใครจะเป็นทนายให้ทนายตั้มหรือทนายตั้มมีคดีความกับคนอื่นที่ค้างคากันอยู่ไหมงานการของเขาจะเป็นอย่างไรต้องพ้นสภาพกับการเป็นทนายไปเลยหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็มีข้อชี้แจงแถลงไขนะคะทางด้านของสภาทนายความก็บอกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายกันก่อนว่าในกรณีที่ทนายความโดนหมายจับนะคะคือจะยังไม่พ้นสภาพการเป็นทนายความแต่ถ้าหากว่าลูกความที่ไปจ้างทนายตั้มเนี่ยไม่สบายใจก็สามารถเลิกจ้างหรือเปลี่ยนหาทนายความคนใหม่มาว่าความให้แทนได้นะคะโดยเรื่องนี้ค่ะเดี๋ยวไปกันก่อนที่ทางด้านของความคืบหน้าทนายทางฝั่งมาดามอ้อยค่ะนายสมชาติพินิจอักษรนะคะแล้วก็มาดามอ้อยก็คือนางสาวจตุพรอุบลเลิศที่บอกว่าขณะนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ตัวมาดามอ้อยก็ยังพักผ่อนอยู่นะที่ปากช่องแล้วก็ได้ทราบเรื่องแล้วเรื่องของทนายตั้มพร้อมกับภรรยาที่ถูกจับกุมไปเมื่อช่วงสายๆทีนี้ทางมาดามอ้อยถามว่าเออมีท่าทียังไงบ้างมาดามก็ไม่ได้แสดงท่าทีสงสารอะไรแต่ยอมรับว่าจากที่เห็นภาพข่าวในโทรทัศน์เนี่ยเห็นได้ชัดว่าทนายตั้มยังแบบซึมๆเศร้าๆอยู่ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีตามกฎหมายกับทนายตั้มเนี่ยนะคะตอนนี้ยังคงเหมือนเดิมคือแน่นอนละปักธงไม่มีการยอมความใดๆและทางทีมทนายเองก็ไม่ได้หนักใจและพร้อมทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ
อืม อันนี้เป็นฝั่งของทนายของมาดามอ้อยนะคะทีนี้มาพูดถึงลูกความของทนายตั้มที่อาจจะมีการว่าจ้างทนายตั้มในการว่าความนะคะ
ค่ะ อืม
การให้รายละเอียดเรื่องนี้นะคะ มาจากท่านอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ และรองโฆษกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ก็คือคุณวีรศักดิ์โชติวานิชนะคะ ท่านบอกว่ากรณีของทนายตั้มที่ถูกตำรวจขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกง ฟอกเงิน และนำตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจสอบสวนกลาง อาจจะทำให้ลูกความที่ว่าจ้างกับทนายตั้มนั้นมีความกังวล โดยท่านก็อธิบายเรื่องของกระบวนการนะคะว่าถ้าหากว่าพนักงานสอบสวนนำตัวของทนายตั้มส่งศาลเพื่อฝากขัง ก็จะต้องดูว่าทางศาลพิจารณาให้ประกันตัวหรือไม่ และถ้าหากว่าทนายตั้มได้ประกันตัว เขาสามารถออกมาดูแลลูกความได้ปกตินะคะแต่ประเด็นสำคัญคือแล้วถ้าหากศาลไม่ให้ประกันตัวล่ะ
อืม
อันนี้ทนายตั้มก็จะต้องถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ดังนั้นถ้าแปลว่าทนายตั้มไปอยู่ในเรือนจำพิเศษ แล้วถ้าหากว่ามีนัดกับศาลในคดีของลูกความ เอาแน่นอนเขาออกมาไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมทางเสมียนของทนายตั้มก็จะต้องส่งคำร้องต่อศาลขอเลื่อนนัดพิจารณาในคดีความนั้นๆ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าลูกความรู้สึกไม่สบายใจที่จะจ้างทนายตั้มต่อ อันนี้ก็ต้องไปลองคุยเจรจาขอเลิกจ้าง และข้อตกลงกับทางสำนักงานเพื่อหาทนายคนใหม่ แต่ก็ขึ้นอยู่ว่าข้อตกลงระหว่างตัวทนายกับลูกความในการชำระค่าจ้างทนายความจะเป็นอย่างไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ ทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องของมัญญาทนายความค่ะ ในการพิจารณาคดีมัญญาทนายความนั้นเนี่ยก็จะต้องแจ้งด้วยนะคะว่าทางสภาทนายเนี่ยก็จะดูเป็นคดีคดีไป ถ้าหากว่าทนายความผู้ใดโดนคดีหรือถูกออกหมายจับแล้ว ถ้าข้อหาเป็นคนละส่วนกันกับที่ผู้เสียหายมาร้องเรียนต่อสภาทนายเรื่องมัญญาทนายความนั้น อันเนี้ยก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรต่อการพิจารณาค่ะซึ่งหากจำเลยมีอาชีพทนายความ ศาลเขาก็จะมีการส่งรายงานส่งต่อมาที่สภาทนายความด้วย และขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ที่ทางสภาทนายความจะต้องแต่งตั้งคณะกรรมการไต่สวนขึ้นมา พิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ ว่าการกระทำของทนายความคนนั้นเนี่ยเข้าข่ายความผิดข้อบังคับมัญญาทนายความหรือไม่ โดยการลงโทษขั้นเบาที่สุดคือการภาคทัณฑ์ตักเตือนต่อมาคือการพักใบอนุญาตไม่เกิน สาม ปี และขั้นร้ายแรงที่สุดก็คือการลบชื่อออกจากทนายความค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ คุณผู้ชมของทางทนายตั้มกับมาดามอ้อยนะคะเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมีความชัดเจน
อืม